เผชิญหน้าและเอาชนะอุปสรรคในการไปสู่เป้าหมาย ในการเดินทางสู่ความสำเร็จ เราทุกคนต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย อุปสรรคเหล่านี้อาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง หรือแม้แต่กระทั่งอยากล้มเลิกความฝัน แต่การเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้าและเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ ไม่เพียงแต่จะนำเราไปสู่เป้าหมาย แต่ยังช่วยหล่อหลอมให้เราเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งและมีความสามารถมากขึ้น เข้าใจธรรมชาติของอุปสรรค อุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การมองอุปสรรคในแง่บวกจะช่วยเปลี่ยนมุมมองของเราได้ อุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่ขัดขวางเราจากความสำเร็จ แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง หนึ่ง อุปสรรคคือบททดสอบ อุปสรรคช่วยทดสอบความมุ่งมั่นและความปรารถนาที่แท้จริงของเรา หากเป้าหมายนั้นมีความสำคัญพอ เราจะพบพลังในการก้าวข้ามอุปสรรคนั้นไปได้ สอง อุปสรรคสร้างความแข็งแกร่ง เช่นเดียวกันกับการยกน้ำหนักที่ทำให้กล้ามเนื้อนั้นแข็งแรงขึ้น การเผชิญหน้าและเอาชนะอุปสรรคจะทำให้จิตใจและความสามารถของเราแข็งแรงขึ้นเช่นกัน สาม อุปสรรคนำมาซึ่งโอกาส บ่อยครั้งที่อุปสรรคนำเราไปสู่โอกาสใหม่ๆ ที่เราไม่อาจเคยนึกถึงมาก่อน การแก้ไขปัญหาอาจนำไปสู่นวัตกรรมหรือวิธีการใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิม กลยุทธ์ในการเผชิญหน้าและเอาชนะอุปสรรค หนึ่ง ระบุอุปสรรคให้ชัดเจน ก่อนที่เราจะเอาชนะมันได้ เราต้องเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เสียก่อน ระบุว่าอะไรคืออุปสรรคที่แท้จริง และแยกแยะระหว่างอุปสรรคที่เกิดขึ้นจริง และความกลัวหรือข้อขัดแย้งที่เรานั้นสร้างขึ้นมาในใจของเราเอง สอง แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อย เมื่อเผชิญกับอุปสรรคที่ดูเหมือนใหญ่เกินกำลัง ให้แบ่งมันออกเป็นส่วนย่อยๆ ที่จัดการได้ง่ายขึ้น การระบุปัญหาย่อย การบรรลุปัญหาย่อยแต่ละข้อจะสร้างความแข็งแกร่งและแรงผลักดันให้เรามั่นใจในการก้าวต่อไป สาม พัฒนาความรู้ บ่อยครั้งที่อุปสรรคเกิดจากการขาดทักษะหรือความรู้ที่จำเป็น การลงทุนเวลาในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองจะช่วยให้เรานั้นพร้อมรับมือกับความท้าทายได้ดียิ่งขึ้น สี่ สร้างเครือข่ายสนับสนุน อย่าลืมว่าเราไม่ได้เผชิญหน้ากับอุปสรรคเพียงลำพัง การมีเครือข่ายเพื่อน ครอบครัว หรือที่ปรึกษาที่คอยให้กำลังใจและคำแนะนำจะช่วยให้เรามีพลังในการก้าวต่อไป ห้า ฝึกความยืดหยุ่นทางจิตใจ ความยืดหยุ่นทางจิตใจคือความสามารถในการปรับตัวและฟื้นตัวจากความยากลำบาก การฝึกมองโลกในแง่บวก การยอมรับความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการเรียนรู้ และการรักษาความหวังไว้แม้ในยามที่ยากลำบาก หก เรียนรู้จากความล้มเหลว มองว่าความล้มเหลวเป็นข้อมูลย้อนกลับที่มีค่า ไม่ใช่การตัดสินคุณค่าของตนเอง วิเคราะห์ว่าอะไรไม่เป็นไปตามแผน และใช้ข้อมูลนี้ในการปรับปรุงกลยุทธ์ของคุณ เจ็ด รักษาความสมดุลและการดูแลตนเอง การเผชิญหน้ากับอุปสรรคอาจทำให้เราหมดพลังได้ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย และทำกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียด แปด ฝึกความอดทนและความมุ่งมั่น ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน ฝึกความอดทนและรักษาความมุ่งมั่นไว้ แม้ว่าความก้าวหน้าอาจดูเล็กน้อยในแต่ละวัน แต่เมื่อสะสมกันไปเรื่อยๆ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ในสักวันหนึ่ง บทสรุป การเผชิญหน้าและเอาชนะอุปสรรคเป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้ เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองและมองว่าอุปสรรคนั้นเป็นโอกาสในการเติบโตของเรา เราจะพบว่าทุกความท้าทายล้วนมีบทเรียนและของขวัญที่ซ่อนอยู่ จำไว้ว่าไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยปราศจากอุปสรรค แต่คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ไม่ยอมแพ้ แม้จะเจอกับอุปสรรคมากมาย จงเชื่อมั่นในตนเอง เรียนรู้จากความผิดพลาด และก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะในท้ายที่สุด ความพยายามและความมุ่งมั่นของคุณนั้นจะพาคุณไปสู่เป้าหมายได้อย่างแน่นอน